เบสนะครับ เป็นเบสของ Ludacris นะครับผม Model 3 Performance ใส่เบสนี้มานะครับผม ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่ามันคือของแท้นะครับ 218 กรัมนะครับผมตัวนี้ ไม่เชื่อใช่ไหมว่าไม่แกะไม่แปะกาวอยู่ได้ไงใช่ไหมนี่ยังไม่ได้แปะครับ เห็นไหมกาวไม่ได้แปะเลยครับ สวัสดีครับ ถ้าคนติดตามผมในคลิปเรื่อยๆนะครับ ตัว Tesla Model 3 LR ของผมนะครับ มีการแต่งเรื่อยๆ ซึ่งทั้งเพิ่ม performance ทั้งแรงต่างครับ แล้วก็หลังๆเนี่ยเราจะเริ่มมาแต่งความเป็น performance นะครับ ก็คือเอาหน้าของ 3 performance มาใส่นะครับผม ซึ่งก่อนหน้านั้นผมได้ใส่เบรกไปแล้ว ใส่ช่วงล่างไปแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ล้อไป 20 แล้วนะครับ ก็ตอนนี้ตอนหลังสุดก็คือเราทำการเปลี่ยนหน้านะครับ เป็น 3 performance นะครับ หน้าเราทำเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาดูหลังมันดีกว่าครับ ว่าหลังเราทำอะไรกันต่อเนาะ ก็คือผมเนี่ยจะทำการใส่หางนะครับทรง 3 performance นะครับ แล้วก็สติกเกอร์ Ludacris นะครับผมที่เป็นตัวเหลี่ยมๆนะครับ หรือบางคนเรียกสติกเกอร์ warp นะครับผมซึ่งตอนนี้แต่งไปแต่งมารถผมเนี่ยมีคนให้ฉายานะครับว่าเป็น Tesla Semi Performance นะครับผม <laughs> ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงครับ ไปดูกัน มาตอนนี้นะครับเรามาแต่งต่อให้สุดนะครับกับ Tesla Model 3 LR ผมนะฮะด้วยตัวนี้นะครับเบสนะครับ เป็นเบสของ Ludacris นะครับผม Model 3 Performance ใส่เบสนี้มานะครับผม ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่ามันคือของแท้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันต่างกับของปลอมยังไงนะครับผม <coughs> ส่วนอันนี้นะครับ เป็นหางหลังนะครับนี่ฮะเป็นคาร์บอนนะครับนี่ฮะคาร์บอนแท้นะครับ ทรง performance นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันต่างจาก performance ตัวเก่ายังไงนะครับผมเรามาที่ตัวหางก่อนแล้วกันไหนๆก็วางแล้วนะครับ นี่ฮะสังเกตครับ เห็นไหมเห็นไหมนี่เห็นไหมตรงนี้ครับ มันจะเป็นรอยตัดนิ้วข้างๆดูข้างหลังก็ได้นี่เห็นไหมฮะมันจะไม่ได้ตรงแนวเหมือน3เพอเก่านะครับผมสองข้างนะครับ ทั้งสองข้างจะมีรอยตัดทั้งสองข้างนะครับนี่ฝั่งนี้ปึ๊บเห็นไหมมันจะมีรอยตัดนะครับงั้นเวลาใส่ปั๊บมันจะแบบเป็นทรงนะครับ มันจะมีทรงของมันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่รถกันว่าใส่แล้วเป็นยังไงนะครับผมแต่จะบอกเลยว่างานเนียนสนิทมากๆนะครับ แล้วก็เบาโคตรๆครับ เบาจนแบบเฮ้ยมันเบาขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวเราไปชั่งน้ำหนักกันดูครับว่ากี่กรัมนะครับกับชิ้นนี้นะครับผมและอีกส่วนหนึ่งมาดูนี่เบสนะครับ3 performance นะครับเบส Ludacris นะครับผมหรือบางคนก็เรียกว่า warp base นะครับผม มาดูกันนี่เห็นไหมครับดูจากข้างๆนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีรอยนูนขึ้นมานะครับก็คือของจริงจะต้องมีรอยนูนอย่างนี้นะครับผมนูนขึ้นมาหมดเลยนะครับนูนนูนหมด แล้วที่เด็ดสุดครับ สีครับ สีเนี่ย มันจะไม่ใช่สีน้ำเงินเฉยๆนะครับบางคนจะมองว่าเดียวเฮ้ยมันก็แค่สีน้ำเงินธรรมดาไม่ใช่ครับเดี๋ยวเรามาแกะดูกันตรงนี้นะฮะ ต่อนะครับเราแกะมาแล้วนะครับตอนนี้เราแกะตัวพลาสติกออกไปแล้ว นี่ฮะมองดีๆครับ โฟกัสไหมเนี่ยมองดีนะฮะในกล้องอาจจะไม่ชัดนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะเห็นว่า ตัวของเบสมันนะครับมันจะมีความเงา แล้วก็จะมีดำตรงกลางนะครับผมตรงกลางจะเป็นถมดำนะครับมันจะไม่ได้เป็นน้ำเงินแท้ทั้งหมดนะครับแต่ในกล้องจะเหมือนน้ำเงินทั้งหมดนะมาดูของจริงกันนะครับผมคือถ้าเป็นของปลอมเนี่ยมันจะน้ำเงินหมดเลยอันนี้จะมีความเป็นดำผสมอยู่ด้วยนะครับ ตรงกลางจะเป็นดำๆทำให้ดูแล้วมันลึกกว่าปกตินะครับผม เดี๋ยวไปดูตอนติดรถกันดีกว่าเป็นยังไง เรามาลองชั่งน้ำหนักกันดูดีกว่าครับว่าไอหางอันนี้นะฮะหางหลังทรง3 performance นี่นะครับผม จะหนักเท่าไหร่นะครับนี่นะครับตาชั่งนะครับ ศูนย์อยู่นะครับวางนะฮะ วางลงไปนะครับ นี่ครับ218 กรัมนะครับผมตัวนี้ นะ รออยู่นะครับไม่ได้มีอะไรวางครับเนี่ย218 กรัมนะครับเบามากครับเบาเหมือนไม่มีอะไรเลยนะฮะ ไม่ต้องห่วงครับ สวยเนียนเดี๋ยวไปดูตอนที่มาแปะทาบรถกันดีกว่าครับว่ามันเนียนแค่ไหนนะครับ อันนี้เรามีอีกชุดหนึ่งนะครับเป็นด้านเป็นเงานะครับเมื่อกี้จะเป็นด้านเหมือนของแท้ 100% นี่จะเป็นเงานะครับผม นะเงาครับ สวยเหมือนกันนะครับบอกเลยว่าแล้วถ้าคนชอบครับอยากชอบแบบไหนถ้า ตามหลักคนไทยจริงคนไทยชอบเงามากกว่าด้านนะ แต่ผมกลับชอบด้านเพราะมีความรู้สึกมันเหมือนของแท้มากกว่าก็แล้วถ้าคนชอบครับมาดูน้ำหนักกันดีกว่าว่าอย่างเงาหนักเท่าไหร่ ปึ๊บชั่งน้ำหนักกันเลย โอเคหนักกว่านิดนึงนะครับ249 กรัมนะครับก็ถือว่าเบาอยู่ดีนะครับเบามากนะครับตัวนี้ เงาวับ แถมเบาด้วยนะฮะใครสนใจก็มาดูเอาได้เลยนะครับของจริงงานสวยแท้ๆครับนี้ เรามาดูความเนียนของของกันนะครับสังเกตว่าเห็นไหมครับเราเข้าที่เข้าสนิทหมดเลยนะครับอันนี้ เข้าเนียนๆเลย วางเลยนะฮะนี่วางอันนี้ยังไม่ได้ จะดูเผยอนะไม่ใช่ว่าอะไรยังไม่ได้แปะกาวครับไม่เชื่อใช่ไหมว่าไม่แปะกาวอยู่ได้ไงใช่ไหม นี่ ยังไม่ได้แปะครับ เห็นไหมกาวไม่ได้แปะเลยนี่วางนะครับปึ๊บเข้าไป เนี่ยของดีต้องเงี้ยครับ
Yes!
วางได้เลยฮะ ต้องบอกว่าถ้าเกิด ลืมแปะกาวนี่ขายแบบปั๊มหลุดเลยนะฮะเนี่ย เนียนไหมสุดยอด อันนี้เหมือนแท้นะครับจะเป็น ด้านนะครับผมเป็นแบบ ด้านก็คือเป็นเหมือนของแท้ทุกประการนะครับผม โหลดนะครับโหลดแน่ แล้วมอเตอร์เราล้างนะครับตอนนี้เราล้างแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาใส่สติกเกอร์ Ludacris กันนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับไปเรียบร้อยนะฮะแทนคำว่าดูมอเตอร์ของผมนะ หลังจากที่เราติดตั้งประกอบเรียบร้อยนะครับ ทั้งตัวหางหลังนะครับ3 Performance นะครับผมเป็นทรงของ Performance แท้ๆนะครับ กับนี่ครับสติกเกอร์ Warp นะครับผมสติกเกอร์ Ludacris นะครับผมซึ่งตัวนี้บอกเลยว่า ของแท้นะอันนี้บอกเลยว่าของแท้นะครับ เพราะว่าผมเคยเจองานแล้วครับ งานมาแรกๆเนี่ยที่ผมมาตอนแรกผมจะใส่ละไม่กล้าใส่ เพราะว่าสีมันเหมือนเป๊ะเลยคือสีมันเหมือนเป๊ะแต่พอเราเหลื่อมๆนะครับ มันไม่มีความดำไม่มีความลึกแต่ขณะที่อันเนี้ยมีทั้งความดำความลึกคือมันแท้เลยครับทีนี้บอกเลยว่าแท้จริงเนี่ยมาดูใกล้ๆครับสติกเกอร์นะครับ สังเกตอย่างที่ผมบอกนะ มันจะมีความนูนนะครับผมเนี่ยมีนูนมีต่างๆนะครับ แล้วถ้าเรามองตามมุมต่างๆดีนะครับ กล้องอาจจะไม่เห็นนะ แต่จริงๆถ้าเรามองตาจริงอะครับ จะเห็นว่ามันมีความเป็นดำมากขึ้นตรงนี้ฮะรอบๆแถวๆนี้จะมีความถมดำมากกว่าปกติ ไม่ใช่แค่น้ำเงินเฉยๆนะปกติเราเห็นเป็นน้ำเงินเนาะเวลาส่องไฟจริงๆครับเห็นเป็นน้ำเงินจริงๆครับน้ำเงินเท่ากันทั้งอันเลย แต่พอเวลาที่โดนไฟแบบเฉียงๆหรือไฟอ่อนหรือแดดอะไรเงี้ยมันกลับกันเว้ยมันจะกลายเป็นน้ำเงินนอกแต่ข้างในเป็นดำแล้วผมไม่รู้ว่ามันใช้เทคโนโลยีอะไรนะในการทำให้รู้ว่าเป็นของแท้หรือของเทียมนะทั้ง dimension ทั้งสีทั้งทุกอย่างตำแหน่งทุกอย่างมันคือแท้จริง ๆนะครับ ก็เอาจริงๆนะผมก็มีขายละเดี๋ยวถ้าใครอยากเห็นว่ามันเนียนแค่ไหนมาดูกันได้นะครับ ชิ้นถัดไปครับตัวนี้ครับเป็นหางหลังนะครับ performance นะครับเป็นทรง performance นะครับ สังเกตดีๆได้นะครับว่าตัวหางปกติเนี่ยถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยมันจะเรียบหมดเนาะแต่ตัว performance เนี่ยตัวใหม่เนี่ยมันจะมีการหักงอครับตรงมุมนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันจะไม่ได้เรียบหมดครับมีคนถามว่าใส่หางหลังช่วยอะไรนอกจากความสวยงามนะครับ ผมบอกเลยว่า aerodynamic มันได้จริงๆนะฮะตอนแรกเนี่ยผมใส่ผมไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายว่าเฮ้ยมันจะต้องแบบดีหรืออะไรขนาดนั้นแต่พอดีช่วงนี้ฝนมันตกบ่อย สังเกตได้อย่างหนึ่งนะครับ เวลาวิ่งผ่านฝนนะครับ ปกติแล้ววิ่งผ่านแป๊บเดียวกล้องหลังเราครับ เลอะ กล้องหลังเราเนี่ยสักพักหนึ่งมันจะบอกว่าการกะระยะไม่สมบูรณ์งูเงี้ยงนนะฮะก็คือจะเลอะแต่ปรากฏว่าหลังนี้ใส่นี้เสร็จปั๊บอะเลอะยากขึ้นนะครับไม่ค่อยเปียกไม่ค่อยอะไรยกเว้นแบบ ตกหนักจริงๆหรือมีคนสาดน้ำแบบรถเหยียบสาดน้ำใส่จริงๆถึงจะเริ่มเลอะนะครับซึ่ง บงการบอกอะไรจริงๆ aerodynamic ตรงนี้มันเหมือนกับว่าเป็นการดึงดันลงมาข้างนอกครับให้หมุนวนข้างนอกนะครับคือปกติแล้วถ้าไม่มีตรงนี้มันก็หมุนวนแถวนี้กลับมาตีตรงนี้นะครับเพราะจริงๆแล้วมันก็เหมือนการทำให้ท้ายเราอะมันยกขึ้นได้แต่การที่มีสปอยเลอร์พวกนี้ เขาออกแบบมาหมดเลยครับว่าทำให้ลมมันวุ่งออกไปข้างนอกนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันตีกลับมาเยอะไหมอาจจะตีน้อยลงหรืออาจจะไม่ตีก็ได้นี่ไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะเราไม่ได้มีอุโมงค์ลมในการวัดนะครับผม แต่ที่แน่ๆเห็นชัดเจนนะแต่เรื่องของความเร็วนะครับเร็วๆแล้ว หนึบขึ้นไหมต่างๆผมไม่ได้สังเกตนะเพราะว่าจริงๆรถผมก็หนึบอยู่แล้วนะครับตอนนี้คือช่วงล่างดีอยู่แล้วหนึบอยู่แล้วก็เลยไม่ค่อยรู้สึกว่าไอเนี้ยจะช่วยได้แค่ไหนแต่จริงถ้าเข้าอุโมงค์ลมน่าจะเห็นนะแต่ใครจะมีอุโมงค์ลมให้ลองเข้าไหมครับเดี๋ยวผมจะลองเข้าดูเหมือนกันนะอยากรู้ว่า ลมที่วิ่งแบบนี้จะตีกลับเป็นยังไงนะครับผมเนี่ยแหละ ก็ตอนนี้นะครับถามว่าถ้ามองภาพรวมนะจะเห็นเลยว่ารถผมเนี่ยมองไกลๆเนี่ยไม่ต้องมองไกลมากมองเนี้ยคนนึกว่าเนี่ยคือ3 Performance Highland นะครับ แต่จริงๆมีจุดต่างหนึ่งจุดครับของ Performance Highland ของจริงนะครับจะต้องตรงนี้ครับ ตรงเนี้ยจะต้องมีตะเข็บต้องเป็นคล้ายๆเนี่ยครับยึกยือเหมือนกัน มันยึกยือนะครับแต่ชิ้นของ Performance จริงๆเนี่ยมันจะยื่นมาข้างนอกหน่อยนึงนะครับ ใครดูไม่ออกนะครับไปดูดีครับเทียบดีๆว่า LR Performance ไม่เหมือนกันนะครับ LR จะเป็นเรียบหมด Performance จะยื่นมาหน่อยนึงนะครับแต่เวลามองห่างๆครับมองอย่างเงี้ยเรามองเงี้ยเราไม่เห็นหรอกว่ามันคืออะไรผมมองเนี่ยผมมองคันหน้า Performance เนี่ยผมมองปั๊บยังมองไม่ออกเลยว่าตรงนี้มันห่างหรือไม่ห่างต้องวิ่งไปใกล้จริงๆหรือต้องไปส่องดูจริงๆนะครับแล้วตรงนี้ผมบอกเลยว่าถามผมจะเปลี่ยนตัวล่างไหม คิดก่อนเดี๋ยวดูก่อนถ้ามันมีแล้วมันดีแล้วอะไรก็อาจจะเปลี่ยนแต่ถ้าผมมองความเป็นจริงแค่ที่ผมมองว่าผมอาจจะไม่เปลี่ยนแล้วก็ได้เดี๋ยวจบแล้วแค่นี้มันก็จะ3เพอทั้งคันแล้วนะครับหน้าก็3เพอเบรกก็3เพอนะครับหางหลังสติกเกอร์ wrap สติกเกอร์วาร์ปหรือดาคริสเขาเนี่ยแล้วแต่คนจะเรียกนะครับ3เพอหมดแล้วนะฮะตอนนี้ก็เป็น semi performance นะครับเพราะว่าสิ่งที่แตกต่างที่ยังเอาไม่ได้เลย มอเตอร์ครับมอเตอร์กับซอฟต์แวร์ของเขาต้องยอมจริงเพราะมอเตอร์คนละตัวกันนะแล้วก็ซอฟต์แวร์คนละตัวกัน มีคนถามเรื่องเบาะจะทำไหมมีคนทำแล้วนะมีคนขายแล้วด้วยเห็นงานแล้วด้วยแล้วมีงานร้านหนึ่งผมบอกเลยว่างานดีมาก ไม่ใช่แค่เอาเบาะเก่าเราไปลอกออกแล้วมาใส่ใหม่นะครับเป็นการยกเบาะอันนั้นทั้งชิ้นมาใส่เลยนะครับผมซึ่งเป็นเบาะของ3 Performance แท้ด้วยผมกล้าพูดได้เลยเป็นแท้ด้วยนะครับ เอามาใส่เลยแต่ร้านจะแพงกว่าปกตินิดนึง แต่ถามว่าผมอยากได้ไหมผมเฉยๆอะผมมีความรู้สึกว่าเบาะนี้ก็นั่งสบายแล้วนะฮะก็เลยปล่อยไปก่อนเดี๋ยวดูก่อนอาจจะแบบถ้าเขามายั่วมากเขาอาจจะตะบะแตกก็ได้นะฮะอันนี้แล้วรอดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงต่อไปคันนี้จะมีโอกาสแต่งต่ออีกไหมหรือยังไงหลายๆคนบอกว่าโอ้โหมึงแต่งขนาดนี้มึงไม่ซื้อ3เพอแต่แรก ผมยังย้ำคำเดิมนะครับวันนั้นที่ผมซื้อมันไม่มี3 Performance ให้ผมเลือกจริงครับถ้าผมมีผมเลือกไปแล้วนะครับแต่ถามว่าตอนนี้ถ้าจะมาขายคันนี้เพื่อไปซื้อ3เพอผมมองว่าผมไม่โอเคผม 4.3 วิ 4.4 วิ 0 ถึง 100 ผมมองว่าโอเคละ แล้ววันนั้น3เพอถ้าคนได้ดูคลิปในสนามผมจริงๆนะครับที่แข่งอาจารย์จะเห็นเลยว่ากว่า3เพอจะแซงผมได้อะ คือมันสุดทางนะครับนั่นขนาดระยะทางประมาณกิโลกว่านะครับกดมาด้วยกันตรงนั้นกว่าเขาจะแซงได้แล้วนั่นที่ผมแซงได้เนี่ยคือผมยกให้เขาด้วยนะเพราะนี้จริงๆแล้วถามว่าประสิทธิภาพต่างขนาดไหมมันไม่ได้ต่างขนาดที่จะแบบ เฮ้ยระหว่าง LR กับเพอต้องต่างขนาดนั้นมันไม่ขนาดนั้นครับผมมองว่าความเป็นจริงการใช้งานเนี่ยเพียงพอเสียอย่างเดียวเลย LR เนี่ย ล็อกความเร็วที่203ล็อกทำไมก็ไม่รู้ผมอยากได้ให้ปลดล็อกอะถ้าเมื่อไหร่มีตัวปลดล็อกผมจะรีบซื้อเลยนะครับ ปลดล็อกความเร็วผมเฮ้อ ตัวเก่ายังวิ่งได้230กว่าตัวใหม่วิ่งได้203ตลกอะไม่เข้าใจนะครับผมก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็เคลียร์ให้หมดแล้วก็คือ ถ้าใครเจอท้องถนนก็ทักกันได้นะครับแต่อย่าปาดหน้าก็พอนะครับเดี๋ยวเบรกไม่ทันนะครับผม อันนี้ ใครอยากแต่งตามผมหรือใครอยากมาดูคันจริงแรงต่างครับก็มาดูกันได้นะครับก็มาดูที่ร้านผมที่ PLF Service Modify นะครับผมมีรับทำหลายๆอย่างครับทั้ง Tesla ทั้ง BMW นะครับผมก็มาเจอกันได้ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
Subscribe to my channel.